สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมหยิบพระสององค์นี้นะครับ มาให้ท่านดูและเปรียบเทียบ ระหว่างพระสมเด็จวัดระฆังทั้งคู่นะครับ แต่พระทำมาต่างยุค ต่างสมัยนะครับ องค์นี้นะครับเป็น พิมพ์ขององค์ลุงพุธนะครับ ที่ท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ ฝั่งขวามือ ส่วนด้านซ้าย ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันแต่ย้อนยุคนะครับ ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ เขาเรียกว่ารุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปี พระ รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปีเนี่ยก็สร้างมาได้ประมาณ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จโต นะครับ พระที่สร้างมาอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อหาของพระให้ดูว่า ทำไมพระต่างยุคต่างสมัย ถึงมีเนื้อหาต่างกันลักษณะแบบไหน และพระสมเด็จวัดระฆัง ร้อยกว่าปีทำไมคงสภาพอยู่ได้ทนอยู่ได้นาน ก็เหมือนพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปีเนี่ยฮะ สามสิบเอ็ด ปี ยังคงสภาพอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ผ่านไปอีกร้อยปี ก็จะเหมือนพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านสมเด็จโตสร้างไว้ นะครับ ไม่แตกหัก นะครับ ไม่บุบสลายง่ายๆ บางคนบอกพระร้อยกว่าปี ทำไมมันยังใหม่อยู่ นะครับ ก็ลองดูนะครับ พระองค์นี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีเนี่ย สามสิบเอ็ด ปี นะครับ ทำไมถึงคงสภาพได้อยู่ สภาพสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่เนื้อหาของพระก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มจะมีการเกิดของน้ำมันนะฮะ ที่ผสมอยู่ในองค์พระ นะครับ แล้วก็จะมีการยุบแยก นิดหน่อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่ารุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปีเนี่ย นะครับ ผ่านไปร้อยกว่าปีรับรองได้ครับ เนื้อหาต้องเหมือนของสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ เดี๋ยวผมขยายเนื้อหาให้ดูนะครับ ระหว่างพระใหม่กับพระ วัดระฆังยุคหลังนะครับ อันนี้ติดกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูวัดระฆังก่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เนื้อก็จะมีความแน่น แล้วก็นุ่มนวล นะครับ เนื้อหาความเก่า นะครับ ก็จะต่างกัน เราดูได้นะครับ นี่เกิดธรรมชาติต่างๆ อยู่ในองค์พระร้อยกว่าปี กับพระใหม่เห็นไหมครับ เนี่ยพระรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปี พระองค์นี้สามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ ไม่ได้สร้างมาปีสองปีนะครับ เนี่ย เอกลักษณ์ของรุ่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีนะฮะเห็นไหมครับจะมีเม็ดไข่ปลาอันนี้เขาเรียกเม็ดไข่ปลาใหญ่นะครับนี่นะครับ แต่มวลสารการเกิดเห็นไหมครับแป้ง หรือคราบของการ ระเหยของ เนื้อหาหรือน้ำว่านที่อยู่ในองค์พระนะครับออกมาอยู่ผิวข้างนอกก็จะแห้ง แล้วก็ตกผลึกเป็นสีขาวนวลๆเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยสามสิบเอ็ดปีนะครับเนื้อหาเริ่มจะสวยงามแล้วนะครับ พระองค์นี้นะครับผ่านไปสักร้อยปีรับรองได้ครับสวยงามมากน่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเราแล้วนะครับ อ่า เม็ดมวลสารต่างๆเห็นไหมครับเริ่มจะโผล่ แล้วก็น้ำมันเห็นไหมครับคราบน้ำมัน นะ ก็ออกมาตามผิวเห็นไหมครับ นี่ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับพระยุคหลังนะครับเป็นพระวัดระฆังเหมือนกัน นะครับ เนี่ยฮะจะเห็นผงแป้งไหมครับเนี่ย ที่เขาเรียกผงแป้งจริงๆมันเกิดจากการกดพระแล้วก็รีด รีดน้ำ ที่อยู่ข้างในองค์พระนะครับแล้วก็เวลามาอยู่บนผิวเจอความร้อน เจอสภาพอากาศก็จะเป็นแป้งขาวๆสมัยก่อนเขาเรียกว่าแป้งโรยพิมพ์นะครับถ้ายุคนี้เขามีการ ศึกษาการค้นคว้านะครับ ก็คิดกันได้หลายอย่างนะครับ นี่นะครับ สวยงามไหมครับเนี่ยตามแบบวัดระฆัง สวยทั้งคู่ฮะแต่สวย ความเก่าสวยคนละแบบ เห็นไหมครับ เนื้อหาความเก่าก็จะสวยกันคนละแบบ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้น กับสามสิบเอ็ดปี นะครับ นี่ เนื้อหาของผงแป้งเห็นไหมครับเนี่ยจะจับตัวแน่นนะฮะเนี่ย นี่นะครับ เขาเรียกว่าผลึกแคนไซยุคนี้เขาเรียกผลึก ผลึกของเนื้อพระนี่แหละครับ เนี่ย เนี่ย นะครับเริ่มรวมตัวกันหนาแน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ผมเอามาให้ดูความแตกต่าง ระหว่างพระสมเด็จวัดระฆัง ต่างยุคต่างสมัย เนื้อหาขององค์พระความเก่าก็จะต่างกันนะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขององค์ลุงพุทธนะฮะ องค์ลุงพุทธเอกรัตน์นะฮะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงเส้นซุ้มตรงนี้จะมีการหัก หักแล้วม้วนขึ้นไปข้างบนแล้วก็โค้ง โค้งมาด้านซ้ายมือขององค์พระ เห็นไหมครับเนี่ยจะมีการโค้งและหักศอกตรงนี้ ตรงมุมนี้ก็จะมีการหัก เห็นไหมครับจะมีการหักตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อหาความเก่าความงดงาม มีเหมือนกันนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปีนี่ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระประธานจะเห็นชายผ้ารองนะครับ ชายผ้ารองนั่งนะครับเนี่ย นี่ นี่ เนื้อหาความเก่า นะครับต่างกันชัดเจน ที่ผมบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังทำไมถึงคงสภาพอยู่ได้นาน อ่า นี่นะครับ การคิดค้นการทำสูตรของสมเด็จวัดระฆังนี่ท่านสมเด็จโตสร้างเนี่ย เป็นสูตรที่ได้มาตรฐานในการสร้างพระเนื้อผงนะครับ อ่าอยู่ได้ทนนานมากเป็นพระยุคนี้ท่านลองดูได้นะครับ เนื้อหาอยู่ไม่นานนะแป๊บเดียวมันก็จะมีการย่อยสลายและการแตก แตกหักง่ายนะครับ ต่างกับพระสมเด็จวัดระฆัง การผสมการคิดสูตรคงสภาพได้สวยงามนานมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ สวยงาม สามสิบเอ็ดปีนะครับออกปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม นะครับ รุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับนี่ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ กลับด้านหลังให้ดูนะครับ นี่คือเนื้อหาด้านหลัง นี่เห็นไหมครับ นี่หนึ่งร้อยสิบแปดปีก็เริ่มจะมีการยุบแล้วนะฮะนี่การยุบตัวตรงขอบ เนี่ย นี่เดี๋ยวให้ดูวัดระฆังก่อนนะครับ นี่ครับเนื้อจะมีความแน่น แต่มีความนุ่มนวล นี่นะครับมีความแน่นและมีความนุ่มนวลในผิว แล้วก้อนมวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จะเห็นเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดดำ นะครับแล้วแต่พระองค์นั้นจะผสมมากหรือน้อย และแต่การเกิดขึ้นนะครับในองค์พระองค์นั้นนะครับ เราจะเห็นรอยปริเห็นไหมครับการปริ ขอบข้าง ปริมากปริน้อยแล้วแต่พระองค์นั้นนะครับการผสมมวลสาร ของแต่ละครั้ง นะครับ นี่ นี่เศษพระกำแพงเห็นไหมครับเม็ดใหญ่เลยตรงนี้หนึ่งเม็ดนอกนั้นจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เรามาดู พระสมเด็จย้อนยุค นะครับเป็นพระยุคหลัง อนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีเห็นไหมครับอีกหน่อยพระองค์นี้จะสวยงามครับมวลสารก็เยอะฮะ เนี่ยมวลสารเหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆังเลย ที่ท่านสมเด็จโตสร้าง นี่สวยงาม นะครับ นี่มวลสารเยอะฮะนี่ครับเหมือนกันนะฮะ การผสมมวลสาร คล้ายๆกับสมเด็จวัดระฆังของท่านสมเด็จโต นะครับ แต่สูตรการทำอาจจะต่างกันนะครับการผสม นะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบด้านข้างนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้เป็น เริ่มจะปริแล้วนะฮะหนึ่งร้อยสิบแปดปีรุ่นนี้นะครับปี สองพันห้าร้อย สามสิบสาม สามสิบเอ็ด ปี ด้านข้างก็เริ่มจะมีการปริแล้วเห็นไหมครับเริ่มปริอ่าเริ่มจะสวยงามแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ สามสิบเอ็ดปีนะครับพระองค์นี้โอ้โหตรงนี้จะมีก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย นี่สวยงามครับเนี่ยมีก้อนมวลสารอยู่เห็นไหมครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูวัดระฆังนะครับ นี่ อันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ ตรงนี้ด้านข้างยังสวยงามสมบูรณ์อยู่นะครับการปริแยกมีน้อยเนื้อพระค่อนข้างจะละเอียด ก็จะเห็นรอยตัดเห็นไหมครับเลือนลางเห็นไหมครับจะเห็นรอยตัดเส้นๆ ตรงขอบด้านล่างนี้นะครับ ตรงขอบด้านล่างนะครับ พระองค์นี้กดจมไปครึ่งองค์นะครับแล้วก็ตัด นะครับเห็นไหมครับจะเห็นรอยตัดเล็กๆเนี่ย ไอ้ที่ชัดเจนนะเป็นพระใหม่ ที่เห็นรอยตัดชัดเจนเลย เนี่ยพระผ่านร้อยกว่าปีรอยตัดมันต้องลางฮะเนี่ย จะเห็นซอยเส้นเล็กๆบางๆทิวๆ เริ่มจะเลือนลางแล้วนะครับมีการทับถมก็เรียกการงอกทับถม ของเนื้อพระนะครับ นี่ อ่า อันนี้ด้านบน เห็นไหมครับ อันนี้ด้านบน จะเห็นมวลสารนะครับ นี่เม็ดแดง โอเคนะครับ ถ้าชอบในสิ่งผมทำให้ดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ศึกษาพระกันอยู่ได้เรียนรู้นะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ